สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเด้อจ้าเด้อมื้อนี้แม่สูสิพามากล ไอ้อีหยังก็น้อเพิ่นเอิ้นตะกร้อบ่จ้าตะกร้อหรือสาคูเด้อค่ะ หัวเพิ่นก็สิ เป็นอยู่ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องอันนี้แม่สุเบิ่งแล้วเพิ่นเป็นหัวแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะ แม่สุสิพามากลค่ะมาลุ้นเบิ่งกอนี่เด้อค่ะเด้อ ว่าเพิ่นสิลงหัวบ่ ก่อนสิเข้าไปรับไปชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่สูนำเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งเด้อจ้าเพื่อสิได้เป็นการแจ้งเตือนเวลาแม่สูได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อไปจ้า ไปลุ้นไปชมกันเลยค่ะ มากลนำแม่สูเด้อพี่น้องเอ้ย มาขุดมัน สิเอิ่นว่ามันอีหยังนอนนี่มันตะกร้อโอ้นี่เห็นพี่น้องเห็นแล้วหัวหนึ่งเห็นบ่ค่ะขาวๆเด้อ จะได้กินบ่พี่น้องโอ้โหสาเบิด แม่สูก็บ่เคยกลนคือกันเลยเด้อจ้ะ บ่เคยขุดคือกันละพี่น้องเอ้ยครั้งแรกขุดมันอีกแล้วพี่น้อง แต่อันนี้มันโอ้อันนี้เพิ่นเป็นนอ อืม ทัดเอาออกมาซ้ำ เพิ่นจะเกิดบ่น้อพี่น้องเอาไว้ถ้าปลูกต่ออีกกัน โอ้ยสาบแม่สูสาบเด้อพี่น้อง อืมอันนี้แม่สุไปเบิ่งกอนั่นมาค่ะ นี่จ้ะได้แล้ว นิดหน่อย มาจ้าลุ้นกันต่อ โอ้ ขุดว่าเป็นดอกพี่น้องสาเปิด <laughs> จะได้กินบ่นี่คือสับดีแท้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจับไม้กัน โอ้ยเงาไม้พี่น้อง หากไม้ เป็นขึ้นน้ำหากไม้กับมีพี่น้องเอ้ย นี่ อีกแล้วจ้ะ นี่กัน ผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิญเด้อค่ะเด้อมันอหย่างกับมันตะกร้อเด้อค่ะ ผู้ใดเคยที่เคยกินกะ คอมเมนต์ ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อพี่น้อง คอมเมนต์ใต้คลิปให้แม่นะ สุ เบิ่งไงเด้อแม่สุก็บ่เคยกินจากเที่ยคือกันละพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นพา ว่ามันกินได้ อันนี้ปลูกอยู่หลังบ้านเลยค่ะผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้ โอ้ หัวบ่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง หัวบ่ใหญ่หัวบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นอีก มันรู้เงานี่ มีบ่ โอ้ สับเปิดพี่น้องจ้ะ สับอีกแล้ว <laughs> โอ้ไม่ถูกคนบ่เป็น ขุดบ่เป็นพี่น้อง บ่สับจักว่าบ่สับเอามันโลด กินได้ที่เก่าแหละเนาะ กำลังลงหัว มันกำลังลงกระถมไว้ก่อนเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ทั้งนี้ ขุดบ่เป็น ขุดบ่เป็นพี่น้องเอ้ยขุดบ่เป็น มีหัวบ่นี่ หัวบ่พี่น้องโอ้นี่ดีหัวหนึ่ง เล็กบ่ หืม ยิบหัวหน่อยๆกำลังลงเอาไว้ก่อน ถมตัวนี้น้ำก่อนพระเทียบเพิ่นขึ้น ถมตัวนี้มากันพี่น้อง ขุดน้ำถมน้ำละ เบิ่งเหงานี่พี่น้องจ้า รุ่นเหงานี่น้ำแม่สุ รุ่นเหงานี่อีกเด้อพี่น้องเอ้ย มีบ่ จับ จับจับจับ ใส่ละเพิ่นไปลงที่ใส่ละพี่น้อง หาที่จังบ่มี หายากตัวนี้ แต่ว่าสิได้กินง่ายๆตัวนี้พี่น้องจ้ะ <laughs> โอ้ ปุกหลิกปุกหลิกปุกหลิก ถมถมถมก่อนพี่น้อง ถมก่อนจ้ะ เบิ่งไหมทั้งไหมทั้งไหมพี่น้อง เออไม่สุกคนทั้งหีกันให้เบิ่งกันทั้งพี่น้องเลย นี่ก่อนเคลียร์ก่อน บ่กล้าขุดลงลึก อย่ามันสับ บ่ลงหัวก็ลงพี่น้อง บ่ลงก็บ่ลงเออ บ่ได้ว่าสิกินง่ายๆตัวนี้ บ่ได้ว่าสิได้กินง่ายๆตัวนี้พี่น้อง มันลงหัวก็ลงบ่มันบ่ลงก็บ่ลงตัวนี้พี่น้อง ก็ได้บ่ลงก็บ่ลงตัว มันตะกร้อเพิ่นว่าเพิ่นว่า เฒ่าเพิ่นพาอื่นมันตะกร้อเพิ่นว่า ตัด ขาดมุนไอ้แงะ ขาดมุนไอ้แงะพี่น้อง ตาย แม่สุสิก้นเอาพอต้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่สุได้พอต้มแล้วจ้ะ นี่ นี่มันตะกร้อเพิ่นว่าอื่นพี่น้องลองเอาไปต้มเบิ่งก่อนจ้าว่าเพิ่นสิ ต้มเปื่อยบ่ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าถ้าบ่ทันได้เหียดน้ำดีเพิ่นสิต้มบ่ค่อยเปื่อยเด้อจ้ะ อันนี้แม่สุลองเอาไปต้มเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ ครั้งแรกในชีวิตเด้อค่ะเด้อครั้งแรกคือกันล่ะแม่สุสิกลมันตะกร้อ ใบเพิ่นจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่น้องเฮาคนใด เอฟ ซี คนใดพี่น้องคนใดเพิ่นฮู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้แม่สุฟังในเด้อจ้าเด้อนี่เด้อ บอกแม่สุน้ำแน่ รสชาติเพิ่นสิเป็นจังใดนอนแม่สุสิลองเบิ่งจ้า ต้นมันนี่ใบเพิ่นสิเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นเอิ้นมันตะกร้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่สุลาไปก่อนค่ะไปต้มมันสู้กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า